หลังจากฤดูกาล 2025 ที่น่าผิดหวังและยังไม่สามารถขึ้นโพเดียมได้เลย Toyota Gazoo Racing ก็ได้เดินหน้าอย่างเต็มกำลังเพื่อทวงความยิ่งใหญ่กลับคืนมา โดยล่าสุดได้นำรถ Hypercar GR010 Hybrid Spec 2026 ลงทำการทดสอบครั้งแรกที่สนามพอลริคาร์ดฝรั่งเศส โปรแกรมการทดสอบเริ่มต้นด้วยการ shakedown ระยะสั้น ก่อนที่จะเข้าสู่การทดสอบเต็มรูปแบบ 2 วัน โดยในวันแรกทีมได้ใช้โควต้า Manufacturer Corrective Test ทำให้สามารถนำรถปี 25 และปี 26 ลงวิ่งเปรียบเทียบกันได้โดยตรง ก่อนที่วันที่ 2 จะเป็นการทดสอบแบบ Manufacturer Test Day ที่เน้นไปที่รถคันใหม่เพียงอย่างเดียว แม้ Toyota จะไม่เปิดเผยข้อมูลอย่างเป็นทางการ แต่การเปลี่ยนแปลงทางเทคนิคที่สำคัญก็สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน อันดับแรกอากาศพลศาสตร์ ตัวถังด้านหน้าได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดให้เพรียวบางขึ้น เพื่อเพิ่มความเร็วทางตรง ซึ่งเป็นบทเรียนสำคัญจากความพ่ายแพ้ที่เลอมัง ที่แม้จะมีระบบ Dual Band BOP ก็ไม่สามารถช่วยลดช่องว่างความเร็วสูงสุดได้เพียงพอ นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงที่sidepod และปีกหลังควบคู่กันไป 2. แนวทางการออกแบบ ทีมได้พัฒนารถคันใหม่โดยตั้งอยู่บนสมมติฐานของสถานการณ์ BOP ที่เลวร้ายที่สุด คือการที่รถต้องแบกน้ำหนักมากที่สุด และมีกำลังน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ 3. การอัปเกรดเชิงลึก เป็นที่แน่นอนว่า Toyota ได้ใช้โควต้าการพัฒนา Evo Joker ไปแล้วอย่างน้อยหนึ่งครั้ง แต่การพัฒนานั้นไปไกลกว่าแค่แอโรไดนามิกภายนอก โดยมีรายงานว่ามีการอัปเกรดที่สำคัญในส่วนของระบบส่งกำลัง และระบบควบคุมอิเล็กทรอนิกส์ด้วย สำหรับก้าวต่อไปรถ GR010 Hybrid ปี 2026 จะกลับเข้าสู่อุโมงค์ลมอีกครั้งในวันที่ 28 ตุลานี้ เพื่อทำ correlation work หรือการหาความสัมพันธ์ของข้อมูล ก่อนจะมีโปรแกรมทดสอบครั้งใหญ่อีก 2 วันในเดือนธันวา ซึ่งทีมได้เก็บโควต้าวันทดสอบไว้สำหรับพัฒนารถคันใหม่โดยเฉพาะ และคาดว่าจะมีการเดบิวต์การแข่งขันอย่างเป็นทางการในรายการเปิดฤดูกาล 2026 ที่กาตาร์ 1812 กิโลเมตร ในวันที่ 28 มีนาปีหน้า